หลับตานะครับ หลับตานะครับ เอา เงยขึ้น พี่ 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 ปาย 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 พ่อดิดเอิ้นอยู่ พ่อดิด ให้พ่อดิดอยู่พี้ อยู่ โอ้ โอ้ พี้ พี้ พี้ยะ พี้ยะ พ่อดิด อะ เยสก่อน เยส อะ เยส อะ เยสก่อน เยสก่อน เยส เยส ปุ้ง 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 อะชิว อะชิว อะชิวก่อน อะชิวก่อน วาย เมียว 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 ขับรถเว้ย ขับรถมา